พี่น้องครับ
โอ้ไอ้กันใจบ่ลงเนี่ยคนหลาย
ตอนนี้บรรยากา ศสดๆในงานเลยครับนี่ หน้างานนะครับพี่น้องครับมาบ่ทันพอทุ่มมาแล้ว บ่ทันพอทุ่มพี่น้องเต็มแล้ว
140 บาทเด็กน้อย 70มั้ง
อันนี้ล่ะ เด็กน้อย
อย่างผมมาฟรี
ฮะ
พี่สู้งานล่ะ ครับ พี่
เอามาเด้อพี่น้องม่วนๆนำกันมื้อนี้
โอ้ยอยาเด้อยาเด้กูก็จะนั่งหาแล้ว
ใส่
ขึ้นรถ
ให้ค่อยแทรกนำเจ้าแหน่
จ้า กูไว้นั่งนั่นเด้อ
เอ้า การชัยมาแล้วนะครับ
คนมาซื้อเลย
ยายไรมาแล้วครับ
โอ้ยปากช่องแน่ไอ้ใช่ไหม
คนมาซื้อสบู่
สิมาฝากหยังยามนี่หน้าสิ่วหน้าขวน ห่าแดกดาก
ไปไหม
ฝากบ่
มาเลยครับเด้อหวยมีบัตรมีตั๋วกลับมาเลย
ฝากบ่ถูกยามเนาะ คนไลฟ์สดบ่นี่ ซื้อบัตรเลยนะครับ กานต์ชัยก็มานะครับวันนี้ครับ
ต่อแถวยาวเลยครับได้ต่อแถวยาว
ผมสิออก
เว้นได้นั่งหนาได้แล้วครับพี่น้อง นะครับบัตร140 บาทผู้เด็ก70นะผู้ใหญ่140แถวยาวพอ
น้องต่อแถวเนี่ย
ถนนพี่น้องครับ
พูดครับพี่น้องครับ ยังบ่ถึงทุ่มครับพี่น้องต่อแถวยาวครับพี่น้อง วันนี้ร้านแตกแน่นอนเลย ร้านแตกครับมื้อนี้ ลมหนาวด้วยนี่ ลมหนาวด้วยนี่
เอาละแม่ใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อการใช้ห้าแดกดากด้วยล่ะ
เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
โอ้ยสวยสิมาหาได้
นำมาจากกรุงเทพแล้วเนี่ย
ห้าแดกดาก
แมนเฮ็ดเดือยอยู่ในกรุงเทพห้าแดกดาก
สวัสดีครับผมโอ้พระเอกหมอลำตัวนี้
กลับมาบ้านก็เลย
บ่
มาบ้านแฟนอยู่ภูเวียงก็เลย
อ๋อ
บ้านเทียนมาด้วยครับผม
ฉวยโอกาสมา
เอ้า คือได้มาพี่
ผมมาอยู่บ้านหน่อยดิ
บ่อ๋อ
ครับมาอยู่บ้าน2 ปีแล้ว
เอาม่วนๆนำกัน
ครับผม
ว่าอยู่ คือได้มาพี่เห็นอยู่แต่อยู่กรุงเทพ
ดีครับสวัสดีครับ
มาอยู่บ้านไปเฮ็ดหยังอยู่บ้าน
มาเฮ็ดงานเฟอร์นิเจอร์อยู่โรงงานอยู่บ้านนี่ครับ
อ๋อเอา
มาเบิ่งผู้เฒ่าพร้อม
โอ้เอา
ครับ
ดูแลกันไป
พระเอกต้น
บืนมา 70 โล70 โลมื้อนี้
พ่อการใช้ เห็นตัวแท้เราคือข่าวแต่บรรดาแล้วอะ
ห้าแดกดาก ผู้ใดคือดาราซั่น
ห้าแดกดาก โอ้ยข่าวจานพัน
เออ มันบ่คือนี่แหล้วก็เลยว่าห่าแดกดาก
สาวน้อยแม่อยู่ในโทรศัพท์คือผู้
ข่าวจานพันข่าวจานพัน
บ่
ให้คือดำแท้
แม่นบ่
แม่น
เขาแกล้งข่อยเด้ปกติข่อยหน้าตาดีคือหยังนี่
ตีหนึ่งตีสองข่อยหูเมียข่อยก็เบิ่งแม่
แม่นบ่
แม่น
<laughs> เอาป้าสิเนาะครับ
ติดตามตลอดแหละ
นี่บักนี่แฮงแกล้งข่อยดีนี่
มีไลฟ์สดบ่พ่อ
ฮะ
มีไลฟ์สดบ่มื้อนี้ กลุ่ม
มีไลฟ์สดวันนี้99 บาทเหมือนเดิม โหลดเร็วบ่ต้น โหลดเร็วบ่ เน็ต ไปเอาน้ำบักธนดล คอยโหลด2 นาทีกันแล้ว ไปเอาน้ำมันเลยมึงบ่บอกใคร ซื้อบัตรจองตั๋วเลยนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วเลยนะครับ ไปก่อนนั่งหน้ามาซ้านั่งหลังนะครับ
ซาแล้วมาเข้าแถวอยู่จังซี่แล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆมันกว้างอยู่มันกว้างอยู่ มันกว้างอยู่ มาเบิ่งไผนี่มาเบิ่งไผ มาเบิ่งไผ มาเบิ่งอัน มาเบิ่งอันต้นบ่วิมลชัยบ่ บ่นาง เบิ่งทุกคนแม่นบ่ พู้นน่ะ ห้ามนอนเด้ออยู่สอดแจ้งเด้อ ล่ะ
Test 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 test.
ห้ามนอนห้ามนอน
มาตั้งแต่6 โมงแลง
บ่
เจ้าก็ใจบ่เฒ่าจักเที่ย
48เลยได้ไหม
ปกติคือเก่าตั้งแต่ไปเห็นอยู่บ้านนั้นวัดอันจันทร์นั่นน่ะเจ้าบันไดหลายปีแล้วนะ
แม่นบ่ เอ๊ะอันภูเวียงเราเคยมาอยู่เดะเนาะ วัดใดบ้านใดบุบ่รู้
อันวัดอันอหย่างนั้นอันจานนั้น
เห็นแล้วครับ
จาน
เออมันมีวัดหนึ่ง
ย้ายเขาไปเบิ่งเจ้าของได้ครับนี่
นี่
ที่เราอยู่ท้องหานาน่ะเลย
ป๊าดคืองามแท้
อันนี้ช่อง
ห่าแดกดาก
สวัสดีครับเหลือหลายบอเฮ้าเหลือหลายบอ
หลายอยู่หลายอยู่ หลายอยู่ไปซื้อตั๋วหลายอยู่
บอแมนครับบัต
เอาติ
ร100ท่านแรกนะครับสำหรับโปรโมชั่นสบู่อิงออนวันนี้นะครับ
พู้นน่ะ ป๊าด พี่น้องครับ
สวัสดีครับสร้างจักรพันธ์สวัสดีพี่น้องไทยภูมิสุขุสุขคนครับ
อุ้ย
มาหานักเอกสาวปั๊มแปมไปแล้ว
ครับผมมา
บัตรบางหันฟังล่ำก่อนวันนี้มาฟังล่ำเพื่อนครับพี่น้องครับ
โอ
ครับผม
้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอามันๆๆปังๆ
ติดตามตลอด ครับ
วันนี้ขอบคุณแอดมินนะครับขอบคุณน้องบาสด้วยนะครับ
ยายสอดแจ้งเด้อยาย ห้ามนอนเด้ มื้อนี้เขารำเรื่อง อิหยังเกาะจำปาสี่ต้น สี่เขาเอิ้นหยังเกาะ
ผู้ใดอยากได้สบู่นะครับซื้อมอง
จำปาสี่ต้นเด้เนาะ
จ้า
สี่ยอดกุมารอันเดียวกันบ่
นี้มองเดียวครับพี่น้อง
บอย
อ้วน
ที่ยอดกุมารอยู่ช่องเจ็ดบ่ต้น
ซื้อที่นี่ที่เดียวแล้วเข้างานได้เลยนะครับ
เอาติ จำปาสี่ต้นมื้อแลง
บ่แม่นขุนช้างขุนแผนดอก
บ่จำปาสี่ต้นมื้อแลง
ซื้อที่นี่ที่เดียวนะครับได้บัตรที่นี่ที่เดียวนะครับ
จ้า มาค่อยถ่ายให้โอ๊ย
ผู้ใดอยากได้สบู่นั้นตัดแถวมาทั้งพี่เลยครับตัดแถวมาทั้งพี่เลยครับ
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะบอกในขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับ
โปรสบู่อิงออนวันนี้นะครับ สบู่อิงออน6ก้อนใหญ่200 บาทนะครับได้บัตรฟรี1ใบนะครับปกติสบู่ราคา6ก้อน228 บาทวันนี้ลดเหลือก้อนละแค่ก้อนละ10 บาทนะครับตกก้อนละ10 บาทพี่น้องปกติ228 บาทเหลือ60 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ200 บาทได้เบิ่งหมอลำพร้อมได้สบู่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ธนดล ธนดล ธนดลถือธนดลถือให้แหน่สิถ่ายรูปเข้ากลุ่มก่อน
ตอนนี้นะคะกติกาในการซื้อสบู่ของเราเหลือบัตรอยู่ที่กี่ใบน้องโบ เหลืออยู่ 30 ใบ ซื้อที่บูธอิงออน เราจะได้สบู่นะคะ แล้วก็จะได้บัตรคอนเสิร์ต นะคะ บัตรคอนเสิร์ต เข้าได้เลย 200 บาท นะคะต่อแถวเข่าเลยนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อบัตรฝั่งทางโน้นนะคะ ก็ ไม่แลกซื้อสบู่ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดแค่ 100 ท่าน ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 30 ท่าน ใครอยากได้สบู่ด้วย อยากได้บัตรคอนเสิร์ตด้วย มาที่บูธอิงออนเลยนะคะ แค่ 30 ท่านเท่านั้นตอนนี้ โควต้าของเราเหลือแค่ 30 ใบนะจ๊ะ คุณพี่ตักเงินทอนจ้ะเงินทอน ว่าเอาบอกเงินทอน <laughs> มันก็คุ้มเนาะค่ะ เราไม่ได้จำหน่ายทั้งคืนนะคะ เราจำหน่ายแค่ 100 ใบเท่านั้นนะคะ มีโควต้าแค่ 100 ใบ ใครที่สนใจอยากจะได้สบู่กลับไปไว้ใช้ที่บ้านนะคะบูธสบู่สมุนไพรอิงออนเราจำหน่ายในชุดละ 200 บาท รับบัตรคอนเสิร์ตฟรี1ใบ
เดี๋ยว
ตอนนี้บัตรคอนเสิร์ตเหลือเท่าไหร่ 25ใบสุดท้ายค่ะ
ต้องหาคนมากันตรงนี้มันละยางออกมาได้
25 ใบสุดท้ายนะจ๊ะต่อแถวได้เลย
ยางมันแยงออกมาบ่ได้
ซ้ำเขาซื้อสบู่ก้อนละ10 บาท
เมียนเอาตัวนี้ไปนะ
สบู่เราได้ 6ก้อนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ก้อนเล็กนะคะ ก้อนใหญ่ๆนะคะ ร้านค้าทั่วไปขายอยู่ที่ก้อนละ
ไอ้กันใช่
39 ถึง 40 บาท
เอาน้ำหน้าข้าวเลยปะ
ยังเดี๋ยวไปกินเลย
6 ก้อนก็ 234 บาท
ตอนนี้ว้าวุ่นแล้วครับหน้าประตูครับ
เมียนอยู่
เก็บบัตรไปดีๆเด้อต่อแถวแล้วก็ปั๊มแขนเข่าด้านในเด้อจ้ะ
สุดยอดมากเลยครับพี่น้อง ส่งเขากลุ่มส่งลูกเขากลุ่ม
เอาเข้าเลยจ้าเข้าเลยจ้า
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย หลักฐานว่าเดี๋ยวเราไปเก็บ
อ๋อ
งาม
เพิ่ม
ไอ้บอลหรอปะ
ส่งเขากลุ่มแล้วก็เห็น
<laughs> รอเล่นรอเล่น
ผมลืมหายคนในไลน์
เดี๋ยวเรามีแจกด้านหน้าเวทีอีก
ถ่ายอะไรลูก YouTube เหรอ
1,600 ก้อนนะคะ
อ๋อ
ก้อนขนาดมินิมอล
เมืองช้างอ๋อ
เอาฟังแล้วเพื่อนจากฉากจักรพันธ์จ้า
อ่ะพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ตอนนี้มาถาม
ครับ